มาแล้วของแรงจากสหรัฐอเมริกา ปี 2026 AH1Z Viper เฮลิคอปเตอร์โจมตีสุดโหดที่กำลังจะเข้าประจำการในกองทัพไทย สมรรถนะขั้นเทพระบบอาวุธจัดเต็มเหมาะสำหรับสงครามยุคใหม่แบบเต็มรูปแบบ พลาดไม่ได้กับรายละเอียดลึกๆ และราคาล่าสุดพร้อมเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่นในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือหนึ่งในฮีโร่ตัวจริงบนท้องฟ้าแห่งอนาคตกำลังจะเปลี่ยนเกมรับมือภัยคุกคามยุคใหม่ อย่ากระพริบตาไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Crafted ช่องที่รวมเรื่องราวรถยนต์ยานยนต์และอาวุธทางการทหารจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเครื่องจักรทรงพลังและเทคโนโลยีระดับสูงอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเฮลิคอปเตอร์จู่โจมอเนกประสงค์ที่ถือว่าโหดที่สุดตัวหนึ่งของโลก AH1Z Viper จากสหรัฐอเมริกาที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยในปี 2026 ด้วย AH1Z Viper หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Zulu Cobra คือเฮลิคอปเตอร์โจมตี 2 ใบพัดรุ่นล่าสุดของเบลเฮลิคอปเตอร์สืบทอดตำนานมาจาก AH1 Cobra ซึ่งเคยเป็นกระดูกสันหลังของหน่วยบินโจมตีมานานกว่า 50 ปีจุดเด่นของ AH1Z คือความทนทานความแม่นยำและการ support ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบใบพัด 4 ใบทำให้การบินนิ่งกว่าเดิมเพิ่มความสามารถในการบินในระดับต่ำและหลบหลีกอาวุธได้ดี ระบบอาวุธของไวเปอร์ถือว่าเหนือชั้นด้วยปืนใหญ่อัตโนมัติ M197 ขนาด 20 มิลลิเมตร แบบ 3 ลำกล้องและสามารถติดตั้งจรวดนำวิถี AGM 114 Hellfire AIM-9 Sidewinder และจรวดไฮดรา 70 ได้ทำให้เหมาะกับทั้งภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดินและต่อต้านอากาศยาน ในด้านเทคโนโลยี AH1Z Viper ใช้ระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะแบบ Target Sight System TSS พร้อม FLIR รุ่นล่าสุดทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายและยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อระบบสื่อสาร LINK 16 เพื่อทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเร็วสูงสุดของ AH1Z อยู่ที่ประมาณ 370 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะบิน 610 กิโลเมตร พร้อมด้วยความสามารถในการลอยตัวนิ่งที่ระดับความสูงกว่า 6,000 ฟุต ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับภารกิจในภูมิประเทศแบบภูเขา หรือป่าแน่นหนาอย่างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในปี 2026 มีกระแสข่าวว่ากองทัพไทยให้ความสนใจ AH1Z Viper เพื่อมาแทนที่เฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่าอย่าง UH-1 และ AH1F ที่ใช้งานมานานคาดว่าขั้นต้นจะมีการจัดหาในจำนวนประมาณ 4-6 ลำเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของกองบินโจมตี และตอบสนองภารกิจในพื้นที่ชายแดน ราคาประเมินของ AH1Z Viper ณ ปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 35-38 ล้านดอลลาร์ต่อลำ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,300 ล้านบาทต่อลำขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อและแพ็กเกจอาวุธที่รวมอยู่ด้วย ถ้ารวมค่าอะไหล่การฝึกนักบินและค่าบำรุงรักษาเบื้องต้นอาจสูงถึง 1,600 ล้านบาทต่อลำ แม้จะมีราคาค่อนข้างสูงแต่ถ้าเทียบกับสมรรถนะความทันสมัยและความสามารถในการรบถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย โดยเฉพาะในยุคที่การสู้รบเปลี่ยนไปเป็นแบบ smart มากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาค เช่น Z10 จากจีนหรือ Mi-28 ของรัสเซีย AH1Z มีจุดเด่นเรื่องเทคโนโลยี ความแม่นยำ และการทำงานร่วมกับหน่วย NATO ได้ดีกว่าจึงกลายเป็นตัวเลือกที่หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ความสนใจ เช่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม ในภาพรวม AH1Z Viper เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ผสมผสานพลัง ความเร็วความแม่นยำ และเทคโนโลยีขั้นสูงไว้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับประเทศไทยที่ต้องการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศและภาคพื้นดินพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ AH1Z Viper คิดว่าเหมาะสมกับการใช้งานในไทยไหม อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Auto Car Crafted เพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ